คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนบอกครับว่าการทบทวนตัวเองจะส่งผลดีกับตัวเราเสมอครับ ถึงจะเป็นเรื่องยาก แต่นานๆครั้งเราก็ควรถอยหลังกลับมาทบทวนตัวเอง กลั้นใจถามคำถามยากๆกับตัวเอง ยอมตอบผิดตอบถูก เพราะคำถามยาก เพื่อจะก้าวต่อไปในชีวิตได้ ดีกว่าเมินเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและไปไหนไม่ได้เลย นั่นคือถ้าเราได้ทบทวนตัวเองบ้าง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนนะครับ เป็นการที่เราจะใช้เวลาเงียบๆในการมองย้อนกลับไปยังสิ่งที่เราเคยทำสำเร็จ หรือทำผิดพลาดไป บางทีเราอาจจะได้พบกับคำตอบ แล้วดูว่าสิ่งที่ทำให้เราทำสำเร็จ หรือสิ่งที่ทำให้เราล้มเหลวเกิดจากอะไร แล้วก็นำสิ่งนั้นกลับมาพัฒนาต่อไปให้ดีขึ้น จะทำให้เราหลุดออกจากการก้าวหรือย่ำอยู่กับที่ ช่วยให้เราทำผิดพลาดน้อยลงได้อย่างแน่นอน เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่เป็นเหมือนผม ที่บางครั้งชอบคิดอะไรซ้ำๆ คิดวนๆ ย่ำอยู่กับที่ครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังในการทบทวนตัวเองด้วยนะครับ คือเมื่อเราพบข้อผิดพลาดแล้ว และข้อผิดพลาดนั้นมันดันเกิดจากตัวเราเอง เราเพียงแค่ต้องยอมรับว่า โอเค เราทำพลาดไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้ ยังมีโอกาสสำหรับเราเสมอ แต่บ่อยครั้งที่เมื่อเราพบว่าความล้มเหลวมักเกิดจากตัวเรา จากความผิดพลาด ความบกพร่อง ความไม่รอบคอบ ก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกโทษตัวเอง ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองได้ครับ นานๆเข้าก็จะเริ่มโทษตัวเอง และกลายเป็นความรู้สึกฟ้องผิดอยู่ในใจตัวเองได้ ดังนั้นผมอยากแนะนำว่า ก่อนที่คุณจะเริ่มทบทวนตัวเอง อยากให้คุณปรึกษาพี่เลี้ยงในฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ หรือ mentor ของคุณ หรือผู้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณที่คุณสนิทและไว้ใจได้ แนะนำให้ใช้เวลาพูดคุยกับเขาครับ เพื่อเราจะได้รับคำแนะนำดีๆ ได้รับการหนุนใจที่จะช่วยเสริมสร้างหัวใจของเรา เขาอาจจะช่วยชี้แนะวิธีที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งในฝ่ายร่างกาย และในฝ่ายจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ การทำสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้ใช่ไหมครับ เพราะมนุษย์เราทุกคนก็ไม่สมบูรณ์ พระเจ้ารู้ครับ และพระเจ้าก็เข้าใจเราด้วย แต่เราสามารถนำทุกสิ่งที่เรากังวล หรือสิ่งที่ยังไม่เรียบร้อยในชีวิตของเรามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า ให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราครับ ใช่ครับ เราต้องทำส่วนของเราด้วย คือการตัดสินใจ แต่ก็เป็นความจริงครับ ที่พระเจ้าอยากให้เราพึ่งพาพระเจ้า ด้วยการทูลขอ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเลย แต่จงทูลทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐาน การวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ เมื่อทำแบบนี้แล้วก็มอบความไม่สมบูรณ์ของเราไว้กับพระเจ้านะครับ และออกไปใช้ชีวิตกันต่อได้เลยครับ พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราอย่างแน่นอน เมื่อเราร้องเรียกพระองค์ อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะพระคัมภีร์มีบอกกับเราว่า แม้บางสิ่งจะดูเกินกำลังของเรา แต่ว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าครับ คุ้นๆไหมครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบเจ็ดครับ ที่สำคัญคุณสามารถส่งข้อความมาระบาย หรือเล่าให้เราฟังก็ได้นะครับ ทางเพจ CGNTVthai เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่จะให้คำแนะนำและรับฟังเรื่องราวของทุกคนเสมอนะครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้ หรือกำลังนึกถึงใครสักคนที่อยากให้เขาได้ฟังและได้รับพระพรร่วมกันก่อนนอนในคืนนี้ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเป็นเรื่องราวดีๆก่อนนอนสำหรับเขา และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการผลิตเรื่องราวดีๆก่อนนอนแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ